ครับสวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง ป้ะป๊าสตอรี่ครับ ก็ เดินทางไปทำงานครับ วันนี้สายนะครับ เพราะว่าตื่นสายครับเพราะว่า <laughs> นอนปวดฟัน แล้วก็ไม่ค่อยอยากจะตื่น ครับก็ทานยาไป ก็เป็นการเดินทาง ไปทำงานครับ ก็ทุกวัน นะครับต้องไปทำงาน ก็เป็นบรรยากาศขมุกขมัว กับ เส้นทางที่ คดโค้ง เพราะว่า เป็น บรรยากาศตอน นะครับพายุ เข้านะครับ ก็จะมีฝนตกทุกวันนะครับก็ลำบากกับการ ทำงาน ก็ทำคลิปให้ FC ดูนะครับ ก็เป็นเส้นทาง เดิมๆนะครับ ที่ ต้องเดินทางไปทำงานทุกวันนะครับ ก็8 โมงจะ9 โมงครับก็ยังไม่ถึงที่ทำงานเลย นะครับ ก็ไปทำงานที่สถานีนะครับ ก็สัมภาระหน้ารถก็จะเยอะๆหน่อยยุ่งๆหน่อยนะครับ ก็วางอะไรไปทั่ว นะครับ ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ก็ ปวดฟันนะครับ แล้วก็ เหงือกบวม นะครับแก้มก็จะเอียงๆไปข้างหนึ่ง
502 ครับ
ก็ FC ท่านใดเข้ามารับชม
ลงอินอยู่ใช่ไหมครับ
นะครับช่องป้ะป๊าสตอรี่นะครับ แล้วก็ช่องป้ะป๊าพยอมมาแล้ว2 ช่องนะครับ
รออยู่ตรงแล้วอ่ะ
ก็ เข้ามาชมก็อย่าลืม นะครับกด
ก็ลงอิน
ไลค์กด Subscribe นะครับ
153ไว้แต่ว่า2 ลงล่างก่อนพี่ใช่ไหม
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง ป้ะป๊าสตอรี่แล้วก็ช่องป้ะป๊าพยอมมาแล้วนะครับ
พี่เข้ารางสามมาเลยครับ
ก็ ยอด sub ก็ยัง
เดี๋ยว
ไม่ผ่านเกณฑ์นะครับ เพราะว่า
ไม่ได้บอกพนักงานเดี๋ยว
ก็ทำแต่งานนะครับก็
ว่าลงจะลงตอน
ช่องก็ต้องดูแลนะครับ ก็มีอุปสรรคกับการที่ ทำคลิป
แบบนี้ถามออกไปแล้วผมก็เลยคิดว่าลงก่อน
ก็ ทำคลิปที่ รถไฟนะครับ ก็จะทำไม่ค่อยได้แล้วนะครับคลิปรถไฟเพราะว่า รู้สึกว่าจะไม่ นะครับเพราะว่าเป็นคลิปที่เผยแพร่ การทำงานของเจ้าหน้าที่ นะครับ
รอมานิด
ดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับเจ้าหน้าที่
เข้ารางสามเลยพี่เข้ามาเลยครับ
เขาก็จะถูกตรวจสอบก็ รู้สึกว่าจะทำคลิปที่สถานีไม่ค่อยได้นะครับ ก็ทำคลิปการเดินทาง
แจเหนือแจใต้ไว้สั่งประจำ แจเหนือแจใต้ไว้สั่ง สองเข้ามาหน้าพี่เดี๋ยวถ่วงฝั่งนี้นะครับ
ครับก็ใกล้ถึงที่ทำงานแล้วนะครับ ป้าป้าก็รีบ ไป ให้ถึงที่ทำงานก่อนนะครับคลิปนี้ก็คงต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับกับบรรยากาศ การเดินทาง นะครับ ไปทำงาน คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ ก็ยุ่งๆเช้าๆนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ